สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับการเรียนออนไลน์ในเรื่องการหารเลขยกกำลังเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนสมบัติที่หนึ่งถึงสมบัติที่สี่นะคะ ที่เกี่ยวกับการคูณเลขยกกำลังนะคะ วันนี้ก็เราจะมาต่อกันที่สมบัติที่ห้านะคะกำหนดให้ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์และ mn แทนจำนวนเต็มนะคะ เราจะได้ว่าถ้านักเรียนนำ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นะคะ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบด้วย n นะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า สี่ ยกกำลังห้าหารด้วย สี่ ยกกำลังสามนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งกับตัวหารนะคะ เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน ก็คือฐานเป็นสี่นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า สี่ ยกกำลังห้าหารด้วย สี่ ยกกำลังสาม เท่ากับฐานที่เป็นสี่ตัวเดิม แล้วนำเลขยกกำลังมาลบกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ ยกกำลังสองนะคะ สี่ ยกกำลังสองก็คือ สี่ คูณกันสองตัว คำตอบได้ สิบหก นะคะ นี่มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง โจทย์ให้ลบสองกำลังสิบหารด้วยลบสองกำลังลบสองนะคะ จากข้อนี้เราก็จะเห็นว่าตัวตั้งกับตัวหารมีฐานเป็นลบสองเหมือนกันนะคะ ดังนั้นลบสองกำลังสิบหารด้วยลบสองกำลังลบสองก็จะมีค่าเท่ากับฐานลบสองนะคะ ถ้าฐานเป็นลบให้เราใส่วงเล็บด้วยนะคะ กำลังสิบลบด้วยลบสองนะคะ เลขชี้กำลังด้านบนนะคะ นักเรียน สิบ ลบด้วยลบสอง นักเรียนจะเห็นว่าเครื่องหมายตรงนี้ชนกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายชนกันเหมือนกัน อันนี้เป็นเครื่องหมายลบเหมือนกัน ชนกันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ดังนั้นเราก็จะได้ลบสอง จาก สิบ ลบด้วยลบสอง ก็จะกลายเป็น สิบ บวกด้วยสองนะคะ ก็จะเท่ากับลบสองยกกำลังสิบสองนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ เจ็ดกำลังลบสามหารด้วย เจ็ดกำลังลบหกนะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารมีฐานเป็นเจ็ดเหมือนกันนะคะ ดังนั้น ก็จะได้ เจ็ด ยกกำลังลบสามลบด้วยลบหกนะคะ ฐานเป็นเจ็ดเหมือนเดิม จากนั้นเรานำกำลังมาทำการลบกันนะคะ ลบสามลบด้วยลบหกนะคะ ตรงนี้นักเรียนเห็นไหมว่ามีเครื่องหมายเหมือนกันชนกันอยู่นะคะ ดังนั้นลบกับลบก็จะกลายเป็นบวก จากลบสามลบลบหกก็จะกลายเป็นลบสามบวกกับหกนะคะ ลบสามบวกกับหกก็จะได้เท่ากับเจ็ดกำลังสาม ข้อที่สี่นะคะ p กำลังเจ็ดหารด้วย p กำลังลบสาม ฐานทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารเป็น p เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า p กำลังเจ็ดลบด้วยลบสาม เหมือนเดิมนะคะ ลบเจอลบเครื่องหมายชนกันแบบนี้กลายเป็นบวก ก็จะได้ p กำลังเจ็ดบวกสาม ได้ p กำลังสิบนะคะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ สามกำลัง ห้า เอ็ม ส่วนด้วย สามกำลัง สอง เอ็ม นะคะ ก็ทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารมีฐานเป็น สาม เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็จะได้ สามกำลัง ห้า เอ็ม ลบด้วย สอง เอ็ม นะคะ ห้า เอ็ม ลบด้วย สอง เอ็ม ค่ะ เรานำ ห้า กับ สอง มาลบกันนะคะ ห้าลบสอง ก็จะเหลือ สาม แล้วก็ตามด้วย m แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างที่หกนะคะ ตัวอย่างที่หกนักเรียนจะเห็นว่ามีฐานที่เป็น x แล้วก็ฐานที่เป็น y นะคะ ดังนั้นครูจะใส่วงเล็บนะคะ รวมกลุ่มที่มีฐานเหมือนกันไว้ด้วยกันนะคะ ก็คืออันนี้ฐานที่เป็น x x กำลังลบแปดหารด้วย x กำลังลบสองนะคะ ครูก็จะใส่วงเล็บไว้ด้วยกัน จากนั้นครูก็จะมารวมฐานที่เป็น y ไว้ด้วยกันค่ะ y กำลังลบเจ็ดหารด้วย y กำลังลบสามนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำทีละหนึ่งวงเล็บนะคะ วงเล็บแรก x หารกันนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันก็จะได้ x แล้วนำกำลังลบแปดกับลบสองนำมาลบกันนะคะ คูณกับ y นำกำลังลบเจ็ดลบด้วยลบสามนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ลบแปดลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ ลบแปดบวกสองได้ x กำลังลบหกนะคะ ลบเจ็ดลบเจอลบเป็นบวก ลบเจ็ดบวกสามก็จะได้ y กำลังลบสี่แบบนี้นะคะ หรือนักเรียนสามารถทำให้เลขยกกำลังนะคะ เป็นบวกก็คือย้ายลงมาเป็นส่วนกลับมาอยู่ด้านล่าง ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วย x กำลังหก y กำลังสี่นะคะ อันนี้คือสมบัติที่ห้านะคะ ถัดไปเรามาดูสมบัติที่หกกันนะคะ สมบัติที่หกบอกว่ากำหนดให้ a และ b แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์และ m เป็นจำนวนเต็มนะคะ จะได้ว่า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า m ตัวนี้กระจายเข้ามายกกำลังตัวเศษแล้วก็ตัวตัวส่วนนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์ให้มา สามส่วนเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ สามส่วนเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังห้า ตัวเศษคือสาม ตัวส่วนคือเจ็ดนะคะ ดังนั้นเราก็นำเลขยกกำลังกระจายเข้าไปที่ตัวเศษ ก็จะได้ สามกำลังห้า แล้วก็นำเลขยกกำลังกระจายไปที่ตัวส่วนนะคะ ก็จะได้ เจ็ด ยกกำลังห้านะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ สี่ส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังลบสามนะคะ จากข้อนี้นะคะกำลังติดลบนะคะ เราทำให้กำลังเป็นบวกก่อน วิธีการทำให้กำลังเป็นบวกก็คือ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ จากสี่ส่วนห้าก็จะกลายเป็นห้าส่วนสี่ จากกำลังลบสามก็จะกลายเป็นกำลังสามนะคะ จากนั้นเราก็กระจายกำลังสามเข้าไปที่ตัวเศษนะคะ กลายเป็นห้ายกกำลังสาม แล้วก็กระจายกำลังสามนะคะ ไปที่ตัวส่วน กลายเป็นสี่ยกกำลังสามนะคะ เป็นคำตอบ ตัวอย่างที่สามค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เราเห็นว่าเลขชี้กำลังติดลบนะคะ ดังนั้นเรา สลับที่ตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ ก็จะได้ k ส่วนด้วยลบ n จากกำลังลบห้าก็เหลือกำลังห้านะคะ จากนั้นเราก็ค่อยกระจายกำลังห้าไปที่ตัวเศษได้ k กำลังห้า แล้วก็ กระจายกำลังห้าไปที่ตัวส่วนได้ลบ m ยกกำลังห้านะคะ สมบัติสุดท้ายค่ะ สมบัติที่เจ็ดค่ะ กำหนดให้ a และ b แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์และ m n k แทนจำนวนเต็มนะคะ จะได้ว่า a ยกกำลัง m ส่วน b ยกกำลัง n ทั้งหมดนะคะ ยกกำลัง k จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ k ส่วนด้วย b กำลัง n คูณด้วย k นะคะ สมบัติที่เจ็ดจะคล้ายกับสมบัติที่หกนะคะนักเรียน เพียงแค่ในวงเล็บเนี่ยนักเรียนกลับมาดูสมบัติที่หก ตัวฐานนะคะเป็น a ส่วน b นะคะ ตัวฐานไม่มีเลขยกกำลัง แต่ถ้าเป็นสมบัติที่เจ็ดนักเรียนจะเห็นว่าตัวฐานนะคะ มีเลขยกกำลังทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน ดังนั้นเราก็ กระจายกำลัง k นะคะ เข้ามาที่ตัวเศษแล้วก็เข้ามาที่ตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ พอกระจายเข้ามานะคะนักเรียน มันก็จะกลายเป็นกำลังที่ซ้อนกันใช่ไหมคะ จะกลายเป็น จะกลายเป็น a นะคะ ยกกำลัง m แล้วทั้งหมดยกกำลัง k นะคะ ส่วนด้วย b ยกกำลัง n แล้วทั้งหมดยกกำลัง k แบบนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวเศษเป็นกำลังที่ซ้อนกัน ตัวส่วนก็เป็นกำลังที่ซ้อนกัน ดังนั้น พอกำลังซ้อนกันนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราเรียนสมบัติเกี่ยวกับการคูณเนาะ เราก็นำเลขยกกำลังมาคูณกันได้เลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็น a กำลัง m คูณ k ส่วนด้วย b กำลัง n คูณ k นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สามยกกำลังสองส่วนด้วยสองยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ เราก็กระจายกำลังห้า ไปที่ตัวเศษนะคะ แล้วก็กระจายกำลังห้าไปที่ตัวส่วน เราก็จะได้สามกำลังสองคูณห้าส่วนด้วยสอง กำลังสามคูณห้า ได้สามกำลังสิบส่วนด้วยสองกำลังสิบห้านะคะ เป็นคำตอบ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง ให้ ห้า ยกกำลัง m ส่วน เจ็ด ยกกำลัง n นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง ห้า เราก็นำ ห้า นะคะ กระจายเข้ามาที่ตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนแบบนี้นะคะ จากนั้นกำลังซ้อนกันนำกำลังมาคูณกันนะคะ ก็จะได้ ห้า กำลัง ห้า เอ็ม ส่วน เจ็ด กำลัง ห้า เอ็น เป็นคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สาม มีลบสองกำลังสี่นะคะ ส่วนด้วย ห้ากำลังเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังลบสองนะคะ เราก็นำกำลังลบสองกระจายเข้ามาที่ตัวเศษ อันนี้คือตัวเศษใช่ไหมคะ ลบสองกำลังสี่ แต่ต้องทั้งหมดยกกำลังลบสองอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวส่วนก็เช่นเดียวกันค่ะ ห้ากำลังเจ็ด แล้วทั้งหมดยกกำลังลบสองอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นฐานที่เป็นลบสองนำกำลังมาคูณกัน สี่คูณด้วยลบสองนะคะ กำลังสองตัวนี้ซ้อนกันอยู่ เราก็นำมาคูณกัน ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนักเรียน ฐานเป็นห้านะคะ กำลังซ้อนกันนะคะ เจ็ดกับลบสองก็เอามาคูณกันนะคะ ได้ลบสองยกกำลังลบแปด สี่คูณลบสองได้ลบแปดเนาะ ส่วนด้วยห้า เจ็ดคูณลบสองได้ลบสิบสี่นะคะ เป็นคำตอบ หรือตรงนี้ถ้านักเรียนอยากจะให้กำลังเป็นบวกนะคะ นักเรียนก็ย้ายห้าขึ้นไปไว้ด้านบน แล้วก็ย้ายลบสองลงมาที่ด้านล่างนะคะ กำลังก็จะเป็นบวกทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะ งานที่มอบหมายวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดออนไลน์ครั้งที่สี่นะคะ ครั้งนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดปกแข็งนะคะ แล้วนำมาส่งครูในวันที่มาเรียนที่โรงเรียนค่ะ